Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า นาโช มอนเรอัล สโมสรเชื่อมั่นอย่างมากในตัวมิเกล ผมเห็นว่าเขาพร้อมแก้ปัญหานี้ นาโช มอนเรอัล อดีตดาวเตะของอาร์เซนอล เชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้ามีศักยภาพในการจัดการ และคุมทีมเก่าของเขาได้เป็นอย่างดี กองหลังชาวสเปนเคยลงเล่นให้กับทีมในกรุงลอนดอน ในช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเก้า คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ สามสมัย กับภายใต้การคุมทีมของอาร์แซน เวนเกอร์ ก่อนที่อูไน เอเมรี่จะเข้ามาคุมทีมในปี สองพันสิบแปด ผมติดตามอาร์เซนอลมากมาย มันเป็นซีซั่นที่ยากลำบาก กองหลังของเรอัลโซเซดาดในปัจจุบันกล่าว กับสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญ มันกำลังเปลี่ยนไปด้วยดี กับแนวทางที่พวกเขาทำได้เมื่อปีที่แล้ว การคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ และคอมมูนิตี้ชิลด์ มันเป็นเรื่องจริงสำหรับปีนี้ เมื่อพวกเขาไม่สามารถชนะได้ แต่พวกเขาก็ยังร่วมใจกันฝ่าฟัน ช่วงเวลาที่ไม่ดี กับเกมการแข่งขันและผลการแข่งขัน พวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ต้องดิ้นรนอย่างหนักกับความสงสัยมากมาย สโมสรมีความเชื่อมั่นอย่างมากในตัวมิเกล และผมก็เห็นว่าพวกเขาพร้อมที่จะแก้ไขปัญหานี้ รวมถึงการจัดการทีมของเขา ผมเชื่อว่าชัยชนะในเกมที่พบกับเชลซี และวันสุดท้ายของปี มันจะทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้น เควิน แคมเบล ผมคิดว่าเมเลนายจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ เอลลี่ เมเลนายอาจจะมองหาทางในการย้ายออกจากอาร์เซนอล หากนักเตะยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ กล่าวโดยเควิน แคมเบล อดีตนักเตะของทีม ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี แทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมในกรุงลอนดอน นับตั้งแต่ที่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ ก่อนที่จะได้รับโอกาสมากมายในปี สองพันยี่สิบ แต่เมเลนายก็ยังต้องดิ้นรนในการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เป็นทีมที่พร้อมจะเซ็นสัญญาเมเลนายไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบ ล้านปอนด์มาให้พิจารณา แต่เป็นตัวนักเตะที่ปฏิเสธโอกาสในการย้ายทีม เมเลนายลงสนามในพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ไป เก้า เกม โดยแคมเบลเชื่อว่าความอดทนของนักเตะจะลดลงเรื่อยๆ และอาจจะทำให้นักเตะตัดสินใจผลักดันในการย้ายออกจากเอมิเรตส์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์ ผมคิดว่าเขาจะผลักดันตัวเองสำหรับการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ แคมเบลกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ แม้ว่าเขาจะรักสโมสร แต่เขาเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษแล้วในเวลานี้ เขาต้องการเล่นฟุตบอล มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องความรักต่อสโมสร และการมีส่วนร่วมกับการเป็นนักเตะ คุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคุณทำได้เมื่อคุณเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษเต็มตัว แต่คุณกลับมาอยู่ที่มานั่งสำรอง มันต้องไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ดราม่าปีใหม่ แฉ แข้งปืนปะทะคารมพี่ต้า บอกเลือกปฏิบัติสองมาตรฐาน สื่อดังอย่างมิเรอร์ได้เปิดเผยข้อมูลว่า มีนักเตะในทีมชุดใหญ่บางคน ไม่พอใจที่มิเกล อาร์เตต้า ดูแลนักเตะไม่เท่าเทียม ขณะการประชุมภายในทีม ปืนใหญ่ที่ตอนนี้มีผลงานดีขึ้น ด้วยการกลับมาชนะสองเกมติด หลังจากการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ จนตกหล่นลงมาเกือบถึงโซนท้ายตาราง แต่ทว่าพวกเขากลับมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่า ในการประชุมทีมครั้งล่าสุดที่ผ่านมา มีความไม่พอใจในการบริหารงานของอาร์เตต้าเกิดขึ้น จากความเห็นของนักเตะในทีม สื่อให้รายละเอียดว่าปัญหาหลักๆคือ การขาดความสามัคคีภายในห้องแต่งตัว ที่ดูเหมือนว่าจะมีมาตั้งแต่ก่อนเริ่มซีซั่น โดยประเด็นที่เริ่มมาจากนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูง และมีนิสัยลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ กล่าวเรียกร้องสิทธิของตัวเอง ตามที่เห็นว่าควรจะได้ตามหลักสากล นอกจากนี้ยังมีนักเตะที่รู้สึกไม่แฮปปี้รายหนึ่ง ซึ่งไม่ถูกเปิดเผยชื่อ ได้แสดงความคิดเห็นถึงความไม่พอใจระหว่างทีมมีตติ้ง โดยกล่าวว่าอาร์เตต้าดูแลนักเตะไม่เท่าเทียม สตาร์บางรายได้รับสิทธิแตกต่างไปจากคนอื่น และบางคนได้รับการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม อย่างไรก็ตามเดอะมิเรอร์ก็ไม่มีการยืนยันเรื่องนี้ว่ามีแหล่งข่าวมาจากที่ใด แต่กระนั้นเรื่องนี้ยังคงมีความสอดคล้องกับข่าวที่มีก่อนหน้านี้ว่าอาร์เตต้าเตรียมโละนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนออกไปในเดือนมกราคมนี้เลย ซึ่งว่ากันว่าจะมีไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ รายเลยทีเดียว ไม่ย้ายโฮลดิ้งจ่อเซ็นสัญญาใหม่กับอาร์เซนอล สื่อดังปูดรอมโฮลดิ้งปราการหลังอาร์เซนอลจ่อแล้วที่จะได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ ร็อบโฮลดิ้งเซนเตอร์แบ็กอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมที่จะเซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับทีมในเร็วๆนี้ ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำเมืองผู้ดี เมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา ซีซั่นนี้โฮลดิ้งถือเป็นกำลังสำคัญในแนวรับของอาร์เซนอล โดยลงเล่นไปแล้วรวมทุกรายการ สิบเจ็ด นัด แต่ก็มีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะถูกปล่อยให้สโมสรอื่นแบบสัญญายืมตัว ในเดือนมกราคมนี้ หลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในลีก ซึ่งก็รวมถึงนิวคาสเซิล อย่างไรก็ตามล่าสุดเดอะเทเลกราฟระบุว่าปราการหลังชาวอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปี จ่อมากๆแล้วที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอล พร้อมฝากอนาคตยาวๆในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม ถึงแม้ปัจจุบันเหลือสัญญาถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ตาม ทางนี้โฮลดิ้งซึ่งย้ายมาจากโบตันวันเดอเรอร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ลงเล่นให้ไอ้ปืนใหญ่ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบห้า นัด ทำได้ สอง ประตู ปืนพร้อมดวลไก่แย่งมิดฟิลด์ไลซิก มีรายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมแย่งกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในการคว้าตัว มาเชลซาบิเซอร์ แนวรุกทีมแอร์เบไลซิก ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี เป็นผู้เล่นคนสำคัญให้กับไลซิก นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากเรดบูลซาบวกในปี สองพันสิบห้า พร้อมกับยิงไป สี่สิบหก ประตูกับอีก สามสิบแปด แอสซิสต์ ในการลงเล่น สองร้อยสี่ นัด ให้กับทีมดังจากบุนเดสลีกา โดยท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวดาวเตะชาวออสเตรีย ตามคำกล่าวอ้างของมาคุสโคเซ่ ผู้อำนวยการกีฬาของไลซิก แต่จูเลียนโลรอง กูรูด้านฟุตบอลของยุโรปได้กล่าวว่า อาร์เซนอลก็ให้ความสนใจที่จะล่าตัว ทางโลรองได้กล่าวกับ อี เอส พี เอ็น ว่า ทีมไอ้ปืนใหญ่ต้องการที่จะได้ตัวเพลย์เมเกอร์รายนี้เป็นอย่างมาก หลังจากที่ทำไป สาม ประตูกับ สาม แอสซิสต์ ในการลงสนาม สิบหก นัดให้กับระดับสโมสร ซึ่งเชื่อกันว่าซาบิเซอร์จะมีค่าตัวอยู่ที่ราว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่สัญญาของเจ้าตัวที่เรดบูลอารีนาเหลือแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น